สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในช่อง AreaPod2013 นะครับ วันนี้เราอยู่ในโปรเจกต์เกมนะครับ genshin impact ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มเล่นโดย ID ใหม่แล้วเรามานั่งเล่นใหม่กันเลยดีกว่านะครับ ไปพร้อมแล้วเราก็เริ่มผจญภัยกันได้เลยนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนนะว่าเริ่มใหม่ทุกอย่างนะ บอกก่อนว่าเริ่มเล่นใหม่ทุกอย่าง ไป อุ้ย ID 89 เลยนะเนี่ย
つまり
มาแล้วครับ
お前たちは世界の外から漂流してきたのか？
ก็คืออันเนี้ยเรากลับมาเริ่มเล่นใหม่นะครับ
お前たちはそこから離れて次の世界へ行こうとした時、
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเป็นหลักชายแล้วกันเพราะว่าเล่นหลักหญิงมาบ่อยละ
見たこともない彼がお前たちの前に現れたと。
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นหลักชายกันนะครับ อโนกอส
よそ者、
เจ้าเดินทางมา
お前たちの旅は
สิ้นสุดแค่นี้แหละ
ここまでだ。この天理の調停者が
ผู้ยึดมั่นในกฎเกณฑ์หมู่ส่วน
ここで人の子のおごりに終焉を。
เนี่ยตัวหลักเราอ่ะแม่งมาจากต่างโลกเว้ยแล้วแบบเราได้แบบ เล่นในตัวละครนั้นอ่ะคือเราโดนชิงพลังไปอ่ะนะในเรื่องก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอ้โหแบบ คราวนี้เราจะต้องเลือกว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายนะครับ โหดาบดูดิเห็นปะดาบแม่งก็คือแบบเหมือนเลยอ่ะ แต่ ถ้าเราจะเลือกจริงๆมันต้องแบบเล่นหลักหญิงมาเยอะแล้วลองเล่นหลักชายมั่งดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาเล่นหลักชายกันดีกว่าเราก็ชื่อเป็น ตามใจ ผู้ชมแล้วกัน เอา ชื่อยาวไม่ได้อีก เป็นอะไรดีวะ เจ้า พบแล้วกันโอเค ชื่อผมเอง ปึ๊บ ผมเป็นผู้ชายด้วยไง แล้วเราก็จะตุย ก็คือน้องสาวจะถูกจับตัวไปนั่นเองนะถ้าเราเลือกเป็นผู้ชาย น้องสาวจะโดนจับตัวไป ก็คือเราอะสู้อโนกอสไม่ได้เลย แล้วก็โดนชิงพลังไปอีก แย่มาก เรื่องจะเป็นอย่างนี้ เห็นนะ
どうするつもりだ。
เดี๋ยวจะไปไหนนะ
よくも俺の妹を。
ปล่อยน้องสาวฉันนะ ก็งั้นแหละครับ
こうして
จากนั้นเราก็เหมือนไปเกิดอยู่ตรง
見知らぬ神が俺の妹ホタルを連れ去っていった。
มอนสแตก หรือว่าเทแวตนั่นเองนะครับ
そして俺も神に封印され、本来の力を失うことになる。あまたの世界を乗り越えてきた俺たちは
เราได้สูญเสียพลังไป
ここで囚われの身となった。
พวกเราได้ก้าวผ่านโลกต่างๆก็คือเรามาจากโลกอื่นนั่น
果たしてそれから何年経ったのか
แต่ยังมีความทรงจำเหมือนเดิมนะ
俺にはもうわからない。
และที่นี่ใครเนี่ย
でもいずれ必ず突き止めてみせる。目覚めてからずっと一人でさまよっていた。2ヶ月前、君と出会うまで。
ไพมอน ไพมอน
おう、あの時お前がいなかったらオイラもうとっくに溺れ死んでたからな。
อันนี้คือเหมือนเราเล่าเรื่องให้ไพมอนฟัง ก็คือเราหิวแล้วเราก็ตกไพมอนได้เว้ย
だからオイラも案内役頑張るぞ。
ก็เลยเป็นที่มาของไพมอนก็คืออาหารฉุกเฉินนั่นเองนะครับ
そろそろ出発の時間だ。
ถึงเวลาแล้วแหละออกเดินทางกันเถอะ อันนี้เราก็เหมือนเล่า ให้ไพมอนฟัง แล้วคราวนี้ไพมอนก็จะสอนเราเล่น เอาจริงๆผมอยากจะเล่นเป็นตัวละครแบบไม่มีธาตุนะ ก็คือเป็นตัวละครแบบนี้เลยแบบไม่มีธาตุนะ แต่มันน่าจะเล่นยากเกินไปอ่ะ เราน่าจะไม่เล่นดีกว่า ผมว่าน่าจะไม่เล่นนะ เฮ้ย มาถึงก็เจอ monster เลยเอ้ยอย่า โอเค กด B ทำอะไรเอ่ย กด B ทำอะไรเอ่ย มีดาบให้เล่มหนึ่ง นะ อันนี้คือเสาจุดเกิด ก็กดที่เสาเนาะ อันนี้คืออะไร เป็นจุดวาร์ปในแผนที่ teleport ไปยังสถานที่ต่างๆนั่นเหรอ โอเค โอ้โห ไพมอนวิ่งก่อนเลย เดี๋ยวตามไพมอนไป ชึบ ชึบ
進めなそうだな。
ไพมอนเหรอ โอเค ต่อไปต้องปีน
登っていくか。
แล้วปีนกดตัวอะไรวะเนี่ยปีนตัวอะไรวะ
登るにはスタミナを使う。
อ๋อ คือเดินขึ้นแล้วกดปีนได้เลยเว้ย
回復には時間が必要だ。
โอเค
じゃあ、
โอเค
ルートを決めたら出発だ。
ถ้างั้นต้องเดินตามเส้นทางไปเราตกลงนะ
目指すは七天神
ปลายทางของเราอยู่ที่
像。
Six of
この世界にいる七柱の神のうち、どれを探してるんだ？
Seven ก็คือเหมือนเป็น เสาแล้วกัน เหมือนเป็นเสาเทพแล้วกันนะ โอเค เก็บของอะไรอยู่ข้างทางเก็บหมด เก็บไว้ก่อน ใช้ไม่ใช้ไม่รู้ <laughs> เน้นเก็บไว้ก่อน แต่ไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่า ว้าวโหย ว้าว มันสวยมาก สุดยอดอ่ะ วิอันนั้นเกาะอะไรอ่ะวิสวยมากครับ โอ้โห Genshin Impact สวยมากครับ
あれが七天神像だぞ。
นั่นคือเสาน่ะ
神をかたどった像は
รูปปั้นจะได้กระจายไปพื้นที่ต่างๆในแผ่นดินน่าเป็นสัญลักษณ์ความคุ้มครองของเทพทั้งเจ็ดละนะทำไมมันรู้ดีจังเลยวะ
七神の象徴としてこの大陸に点在してるんだ。七つの元素の神のうち、
ในหมู่เทพทั้งเจ็ดนั้นเทพตัวตนควบคุมสายลมนะ
これは風を司るものだな。お前の探してるのが
ถึงไม่รู้ว่าเธอจะตามหาอยู่
この風の神かどうかは知らないけど、
จะใช่เทพลมหรือเปล่านะแต่ว่า
風神の領地に連れてきたのには
ที่ฉันนำทางมาเธอที่นี่นะเพราะว่าเทพลมก่อนนะมีเหตุผลอยู่นะ
ちゃんとした理由があるんだぞ。
คนแปลกหน้าผู้กลับมากับสายลม
ほら、言葉は歌となり
อย่างที่คุณพูดแหละ
風と共に流れ、
ภาษาและบทกวีนั่นคือ
その中にきっと妹さんの情報があると思うんだ。
ในหมู่นั้นอาจจะมีคนที่เกี่ยวข้องกับน้องสาวเธอก็ได้นะ เธอจะไปไหนล่ะไพมอน
もちろん神が答えてくれるかはやってみないとわからないけどな。
เติมเสียงก่อน เธอจะไปไหนล่ะไพมอน รอฉันด้วยสิ
よし、急ごう。
โอเคเร่งฝีเท้ากันหน่อย เสียงไพมอนแปลกๆ เฮ้ยกระรอกเอ๊ะเอ๊ะกระรอกเอ๊ะกระรอก โอเคได้เรือกระรอกแล้ว โอเคได้เรือกระรอกแล้วครับ โหดูเกมครับ สวยมากครับบอกเลย
そのまま泳げるぞ。
ว่ายน้ำข้ามไปเลยนายนะ เดี๋ยวแล้วเราจะว่ายน้ำเนี่ยต้องไงคืออ๋อว่ายได้เลยโอเคเหมือนปีนเนาะ โอเคกดคลิกเพื่อเพิ่มความเร็วเนาะโอเค นี่คือเสาแห่งเซเว่นทั้ง7นะครับเราก็แตะเพื่อรับ อะไรนั่นเอง เฮ้ยอะไรมันลอยเข้ามา เฮ้ยเหมือนเราดูดซับอนุธาตุเวทไปนะเนี่ยจริงๆเราจะได้พลังเวทธาตุใส่เหรอหรือไง อุ้ยเมืองมีเมืองตรงนี้ด้วยนะทุกคน มีเมืองตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูเมืองกันหน่อยดีกว่าว่าเมือง
どうだ？この世界の元素を感じたか？
โอ้ เจอรู้รับรู้ถึงพลังงานธาตุของโลกนี้ ไหม
どうやら
ดูเหมือนว่ามีเพียง
お前は心臓に触れるだけで
แค่
風の元素力を手に入れられるみたいだな。
สัมผัสรูปปั้นนี้เธอจะได้รับพลังแห่งธาตุลมทันทีเลยนะ
この世界の人が力を得るには
คนบนโลกนี่ได้รับพลัง
お前みたいに簡単じゃないんだぞ。
มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้ง่ายๆแบบเธอ แหล่งพลังงานพวกนี้ที่แท้จริงก็คือ จุดๆผิดปกติซะแล้วอันนี้ไม่เอามาตอบอันนี้มา
うん。だってお前は
ก็จริงๆว่าที่จริงแล้วเธอไม่ใช่คนจากโลกนี้น่ะ
この世界の人じゃないからな。ここから西へ行くと
จากนี้ไปเราจะมุ่งหน้าไปที่เมืองแห่งอิสระหรือว่ามอนสแต็กนั่นเอง
自由の都モンドに行けるんだ。モンドは風の都市で
มอนสแต็กคือเมืองแห่งลมซึ่งบูชาเทพแห่งลม
七神の中で風神を祀ってるんだ。
หนึ่งในเทพทั้งเจ็ดน่ะ ผมแปลกนะว่าไพมอนน่ะรู้ดีมากเลยนะแปลกๆเลยจริงๆเธอเป็นผู้ส่งสารได้รับพลังจากรูปปั้น
心臓から力を得られるお前ならそこで神の手がかりを入手できるかもな。
นั้นไม่อาจจะเจอเบาะแสอะไรบ้าง ในเมืองนั้นก็ได้นะ
それとモンドには吟遊詩人がたくさんいるから、
นอกจากนี้มอนแตกยังมีบ่าวบทกวีอีกมากมาย
妹さんの情報が手に入るかもしれないぞ。
ไม่ว่ายังไงก็อาจจะรู้เร็วเกี่ยวกับน้องสาวเธอก็ได้นะ
よし、じゃあ行くか。
ดีละออกเดินทางกันเลย
この世界の元素は
พลังงานธาตุของโลกนี้น่ะตอบสนองต่อการอธิษฐาน
お前の祈りに応えたいい兆しだとオイラは思うぞ。
ฉันคิดว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่ดีอะนะ โหถ้านั่งผ้าอย่างนี้นี่ตายนะเนื้อเรื่องหลังๆเนี่ยสนุกเลย อะไร กด E เพื่อใช้พลังงานธาตุ เนี่ยนั่งอัดในจอยได้นะนั่งอัดในจอยนั่นเนี่ย คือไงโอเคตีธาตุไฟปุ๊บกด E เพิ่มพลัง ปล่อย E E โอเค แล้วก็กด Q อ๋อนี่คือการสอนเล่นอันนี้เป็นการสอนเล่นเฉยๆแล้วก็ได้ความสำเร็จด้วย
これは七天神像にもらった風元素の力だ。は
อันนี้คือพลังเทพที่ได้รับจากเสา
あ、おいらもこんなかっこいい戦い方ができたらな。
โอเค ปึ๊บ คืออย่างนี้เราต้องไปที่เมืองแล้วกัน เราจะวิ่งไปที่เมืองเนาะ ก็คือนี้ให้วิ่งไปที่เมืองโอเค นี่ genshin impact อุ้ย Genshin Impact ตัวอะไรวะนะ โอ้ มันคือมังกร
なんかでっかいやつが空を飛んでるぞ。
แต่มันคือ มังก รมันคือมังกร
森の奥に行ったみたいだ。
ตัวเบ้อเร่อเลย ต้องแบบโคตรพ่อมังกรประมาณนี้
気をつけて進もう。
ต้องแบบเสียงดังๆหน่อย โอเคต้องเดินผ่านป่านะเนี่ย เดี๋ยวเราเดินผ่านป่ากันนะครับ คือแบบอุ้ยเข้าป่าแล้วมี cutscene มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ เหนื่อยมากพากเสียงไพมอน <laughs> พากเสียงไพมอนได้เหนื่อยมากมาก
お、見ろよあれ。
โอ้ดูนั่นสิ ตัวอะไรวะเนาะ โว้ มันคือ มังกร
怖がらないで。
อย่าได้กังวลไปเลยสบายใจได้แล้ว
安心して。僕は帰ってきたよ。
あいつ
เขากำลังคุยกับมังกรอ่ะ
ドラゴンと話してる。
เอ้าเฮ้ย โฮง กูหิวข้าว ใครน่ะ เออหิวข้าว มันมีคนเอาข้าวให้กูกิน เฮ้ย นี่ต้องสู้กับมังกรเหรอเนี่ย หิวข้าว
危なかった。
เกือบไปแล้วน่ะ
吹き飛ばされるところだった。
เกือบจะโดนพัดไปซะแล้วเอ้า เดี๋ยวนะเกือบจะโดนพัดไปแล้ว
お前の髪を掴んでおいて助かったぜ。
ยังดีที่ คว้าผมฮะยังดีที่คว้าผมเธอไว้ทันขอบคุณนะ ดีที่ผมไม่หลุดไปนะ ดีที่ไม่รู้ ดีไม่ถูกเจ้านั่งเห็นดีที่ผมไม่หลุดไปนะ
さっきは何があったんだ？
壊れるかと思ったぞ。
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันน่ะฉันคิดว่ามันจะโดนกินไหมน่ะ
絶対あのドラゴンと話してたやつが関係してるよな。
อ๋อแค่มังกรมันหิวข้าวแค่นั้นเอง แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย โลกนี้มีมังกรด้วยงั้นเหรอ คุยกับเจ้ามังกรนี่เป็นเรื่องปกติงั้นเหรอ เราก็ถามไป
普通じゃないよな。
ไม่ปกติอยู่แล้วสิใครปกติบ้าก็คุยกับมังกร
なんだあれ。
มีสมองมั้ยอีไพมอนคิดในใจโอ้นั่นคืออะไรกันน่ะ
あの石、
ไอ้แดงๆนั่นกระพริบกระพริบอยู่บนก้อนหินใหญ่ๆน่ะ
赤く光ってる？近くで見てみようぜ。
เธอเห็นหรือเปล่าน่ะ ไปดูใกล้ๆกันดีกว่าโหไปก่อนกูอีกอยากรู้จริงๆนะมึงนี่
気をつけろ。嫌な感じがする。
ปักหาขวนี่ มาเก็บก่อน มันน่าจะเป็น
こんな石、見たことない。
ไม่เคยเห็นก้อนหินแบบนี้มาก่อนเลยบอกชื่อมันคืออะไรเอ้ากูจะไปรู้กับมึงไหมเนี่ย
なんなんだこれ。
บอกกูจะได้ไงจะไปรู้ได้ไง
危ないってことだけはわかるな。
รู้สึกว่ามันอันตรายมากเลย
とりあえず回収しておくか。
ระวังตัว กันไว้ก่อนดีกว่าโอ้โหมึงมาคนแรกเลยบอกกูระวังตัว
よし、回収完了。急いでここを出よう。
โอเคได้เวลารีบออกจากที่นี่กันดีกว่า มึงมาคนแรกเลยบอกกูต้องระวังตัว รู้สึกไอ้ก้อนเมื่อกี้น่าจะเป็น ก้อน น้ำตานะ
ねえ、あんた待ちなさい。
เธอรอเดี๋ยวสิทำเสียงผู้หญิงกัน นี่เธอรอเดี๋ยวสิ ฉันเอมเบอร์เองนะ
風神のご加護があらんことを。
โอ้ ขอให้เทพลมจงสถิตอยู่กับเธอนะคุณแปลกหน้า
私はセピロス騎士団の偵察騎士
ฉันคือหน่วยลาดตระเวนอีอัศวิน
アンバーよ。
ชื่อว่าเอมเบอร์
あんた
เธอไม่ใช่คนของมอนสแต็กใช่ไหมถ้า
モンドの人じゃないよね。身分の証明はできる？
งั้นรบกวน แสดงบัตรประจำตัวของเธอหน่อย
落ち着いて、
ขออนุญาตตรวจตั๋วด้วยนะ
怪しいものじゃないんだ。
ใจเย็นก่อนนะพวกเราไม่ใช่คนน่าสงสัยหรอกนะ
怪しい人はみんなそう言うわ。
ฟังยังไงก็น่าดูสงสัยแหละทุกคนน่ะเป็นอย่างเนี้ยสวัสดีฉันชื่อ
ここら辺の地域じゃ珍しい名前ね。
น้องพบเองเหรอครับ ฟังชื่อแล้วไม่น่าคุ้นเลย
それからそのマスコットは何なの？
แล้วเจ้าตัวมัสคอตมันคืออะไร เป็นเพื่อนฉันเองอ่ะเป็นอาหารฉุกเฉินอ่ะ
全然違う。マスコット犬じゃないか。
ไม่ใช่นะเว้ย นี่แย่มามัสคอตอีก นี่ ฉันคือโลลิต่างหากเรา
とにかく旅人よね。
โลลิลอยได้อะรู้จักเปล่า สรุปก็คือเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยฟีเสียง สรุปก็คือเป็นนักผจญภัยผ่านทางมาใช่ไหม
近頃モンド城の周辺で大きな竜が出没しているの。
เร็วๆนี้มีมังกรยักษ์ออกมาป้วนเปี้ยน
だから
ไม่นี่เสียงไพมอน
早く城に入った方がいいわ。
อยู่ที่มอนสแต็ก ถ้าเธอเข้าไปในเมืองโดยเร็วน่าจะดีที่สุดนะ
そうだ、
ใช่ที่นี่อยู่ผ่านไม่
ここからモンドまでそう遠くもないし、
ไกลจากเมืองมากหรอกโอ้อยู่ใกล้ๆนิดเดียวเอง
ここは騎士の務めとして。任務があって城を出たんじゃないのか？
โอ้นี่เธอออกจากเมืองมา ไม่มีหน้าที่อื่นต้องทำหรอ
もちろん任務もあるわ。
มีสิแต่วางใจได้เถอะระหว่างเธอไปส่งเธอปลอดภัยนะ
でも安心して。任務を行いながらでもあんたたちの身を守ることくらいは。そそれに
นอกจากนี้ฉันไม่สามารถปล่อยให้คนน่าสงสัยไปได้
怪しいものを放っておくわけにもいかないからね。
ดูจากทรงแล้วเธอไม่น่าเชื่อใจฉันเท่าไหร่นะ การพูดแบบนี้ กับแขกดูไม่สุภาพเลยนะ
ごめん。
ล่วงเกินไปหน่อยอัศวินไม่ควรพูดเลยอย่างนี้สินะ
優秀な騎士にあるまじき言動だったね。
ดูหน้าน้องด้วย
謝るよ。
<laughs> ฉันต้องขอโทษพวกเธอด้วยนะ
見知らぬ、その、
นักผจญภัย
尊敬できる旅人さん。
นักเดินทางแปลกหน้า ผู้ น่านับถือ
ぎこちない。
นั่นดูฝ่าฝืนมากเลยนะ
騎士団ガイドで決められた言葉に不満でもあるの？
เธอไม่ต้องใช้ภาษาที่คู่ควรกับนักอัศวินนัก บอกนะ ยังไงวะ แล้วเราก็ได้รับตัวละครใหม่อย่างเอมเบอร์มาเป็นตัวละครแล้วเป็นน้องกระต่าย มันคือกระต่ายใช่ไหม คืออะไรกระต่ายหรือไง คือไงกระต่ายอ๋อ กระต่ายบินได้เหรอ เอ้า ยิงได้กล่องเลย อ๋อกด R นะยิงใช่ไหม
ねえ、得体の知れない旅人さん。何しにモンドへ？
คุณนักผจญภัยอ่ะผู้รู้จัก
こいつは遠い遠い旅の途中で
พลัดหลงกับน้องสาวเหรอระหว่างทาง
妹と離れ離れになってな。
เดินทางอันแสนยาวไกลน่ะ รู้หรือเปล่าว่าการเดินทางของฉันน่ะ
オイラはこいつと一緒にその妹を探してるんだ。
ฉันเป็นเพื่อนร่วมทางของเขาน่ะที่ตกปลาได้นะ
へえ、
โอ้คนในครอบครัวนี่เอง
家族を探してるのね。うん。そうだ、
จริงสิฉันมีงาน
今請け負ってる任務が片付いたら
อะไรอ่ะฉันมีงานที่เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปช่วยแปะประกาศให้นะ
城内にお知らせを。そういえば、あ、ヒルチャール。
โอ้นั่นเฮเซอร์
逃がさないで。
มันคืออะไรวะกูลืมชื่อ มันชื่ออะไรสักอย่างแหละ กำจัดเหล่า คนป่าเหรอ เดี๋ยวหญ้ามันอยู่ไหนเสียงหญ้ามันอยู่นี่ตัวมันอยู่ไหนไม่รู้
頼んだわよ。
เย่ยิงไม่โดนด้วย ไอมันเวล2อะเราเวล1เองสู้ไม่ได้โอเคหลบ
最近荒野の化け物が城に近づいてきてるの。
โอเค เจ้า monster นี้มันเข้าเมืองเรื่อยๆเราต้องกำจัด
今回の任務はその巣の掃除よ。
กวาดล้างถิ่นฐานมันนะ มาเลยล่อก็หน้ามันก่อนเลยแล้วกัน ตัวธนูอันนี้คืออะไร มีพลังเวทนะเว้ย ส่วน ฉันมีพลังเวท ไอตัวข้างบนนี่เอาไงกับมันดี ยิงแม่งลงมาเลย นี่ โดนพลัง บอลกิกิ แตกไปแล้ว โอเค
楽勝楽
โอ้เรื่องกล้วยๆอะนะ
勝。でもあんたも戦えるなんて思わなかった。
แต่คิดไม่ถึงเลยนะที่แท้นัก ไม่ใช่นักเดินทางทั่วไปไม่มีความสามารถในการต่อสู้นะ ก็เป็นนักผจญภัยอ่ะ
支援ありがとう。ね
ก็ต้องสู้เป็นอยู่แล้วสิ
え、戦ってどう思った？
ขอบคุณที่ช่วยนะรู้สึกยังไงบ้างการสู้เมื่อกี้น่ะ ก็เหนื่อยอยู่นะ
なんでこんなところにヒルチャールが現れるんだ？
เสียงไพมอน จะว่าไปแล้ว ทำไมพวกคนป่าถึงโผล่ออกมาแถวนี้ล่ะ
こういうやつらは普通
สิ่งมีชีวิตพวกนี้
都市から離れたところに巣を作るよな。
ปกติไม่น่าทำรังอยู่แถวเมืองเลยนะ
そうね、
ใช่สิ
本来だったら荒野にいるはずね。
พวกมันควรต้องไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวป่าลึกนู่นสิ
でも最近風魔竜が頻繁に出現するようになって
แต่ว่าช่วงอะไรอ่ะ โผล่ออกมาบ่อยๆสวน
キャラバンのルートに影響があったの。
บอกไม้โดนทำลายหมดแล้วเนี่ย
暴風が発生するたびに怪我人も多数出るし、
พายุที่มาก็ มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะโดยเฉพาะอัศวินน่ะ
騎士団はその被害から守らなくちゃいけなくてね。
คอยปกป้องกันดีนะ รู้เปล่า
だからこいつらの活動範囲もだんだん城の
โอ้เจ้าพวก monster ที่น่ารำคาญจริงๆเลย
方に。
เข้าใกล้เมืองเรื่อยๆนะ
そう。
ใช่สิ
でも今日また一つ巣を片付けられたから
มันก็ทำลายไป อีกแหล่งแล้วล่ะ
進展はあったわ。さあ、私についてきて。
มากับฉันสิอัศวินผู้ได้รับความผิดชอบแล้วขอส่งเพอไปที่เมืองอย่างปลอดภัยแล้วกันนะ
真面目で優秀な騎士があんたたちを城まで守ってあげる。
โอเค เดี๋ยวเรา ได้ไปที่เมืองเนาะ ผมจะไม่เปิดกล่องแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยว เราจะเล่นเนื้อเรื่องกันอย่างเดียว เราจะไม่เปิดกล่องแล้วกัน เราจะเล่นแบบเนื้อเรื่อง ไม่เปิดกาชาด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เมืองกันนะ เฮ้ยอะไรกันอ่ะทำอะไรกันล่ะ
なんだあれ。いい
หอมจัง
匂い。
โอ้ไพมอนจะกินอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรกิน
腹が減っては冒険ができないのよ。
กินให้อิ่ม อ้าว มาถึงก็เข้าคัตซีนเลย โอเค ไม่เอา เดี๋ยวเราเข้าเนื้อเรื่องหลักก่อนแล้วกันนะ นั้นก็ ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม